นะครับมีเรื่องปรึกษาด่วนด่วน กระจุกาศประชาสัมพันธ์กับห้องเสี่ยวนี่ ปลาลอยฟ้ากำลังสิลอยขึ้นแล้วนะครับ คุณพออย่างน้อนี่ครับกำลังลอยปลาสมตบ
ว่าพวกไปสั่งอย่าได้มีมาตองขอให้เงินต้องหล่นเกินคนทั้งโลกความทุกข์โศกก็ให้เวียนเวียนนายก็อย่าได้มีบุญกุศลส่วนนี้ขอได้เป็นชัดืแก้วห่อต้องรองนางปรารถนาหยังให้จะได้สิ่งนั้นเสมอดามนางมโนเด้อพอเด้อพอเกียรติใจอ๋อดีใจน้ำพอเด้อขอบคุณขอบคุณขออนุโมทนาเด้อทำบุญผ้าป่าลอยฟ้าเนาะฉะนั้นแล้วได้มีโอกาสเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์เนาะ
อ มครับ วัดยางกุดบ้านยางกุดตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
ฉะนั้นแล้วขอบคุณขอบคุณขออนุโมทนาเด้อตลอดทั้ง
อันนี้งานบุญอิหยังเพิ่นก่อครับเนี่ยเขาเอิ้นบุญหยังครับเนี่ย
พ่อใหญ่แม่ใหญ่แม่ป้าผู้ลุงที่เดินทางมาจากหมู่บ้านต่างๆ
ตัดลูกนิมิตตัดหวายลูกนิมิต
อ๋อตัดหวายลูกนิมิตบ่ครับเนี่ย
หรือว่ามาหอดล้านถ้ำ แห่งนี้แล้วอยากทำบุญร่วมปิดทองลูกนิมิตหรือว่าบูชาพระไตรตลอดทางบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองตลอดทาง
โอ้นี่บ่ครับหวายหอยอยู่นี่บ่ ตัดแนวไหนเวลาเพิ่นตัดเนี่ย ตัดปึ๊บเลยบ่ลงเลยบ่บาดนี่ลงนี่บ่ครับบาดนี้
ครับ
บูชาโฉนดที่ดิน
ฝังบ่บาดหรือจังได
มีที่อยู่ที่กินเด้อฉะนั้น
แล้วก็เอา ได้มาครบแล้วก็
เอาไส้กบอ๋อนี่บ่ครับเพิ่นตัดจังซี่
แล้ว มีที่ นาไว้ให้เขาเช่าเด้อมันว่า
ตัดนี่ ตัดมองนี่บาดนี้ลูกนิมิตก็ลงนี่เลยบ่ครับ
บอนเป็นมี
ครับ
อาบานให้เขาทำมีนาดำไว้ให้เขาเช่าเนาะกิน
อ๋อแม่นเบิดเลยบ่ครับลูกใหญ่ๆนี่ก็ลงตัดด้วยกัน
ลงเบิดครับ
จนแก่จนเฒ่ากับผู้ทบจักเทือ
โอ้ครับมื้อใดล่ะครับเพิ่นสิตัด
วันที่ 1ครับ
สาธุสาธุเด้อจองโฉนด
วันที่ 1บ่
ครับ
อ๋อปีหน้าเนาะปีใหม่
ที่ดินเป็นเจ้าของจองโฉนดที่ดิน
ครับ
มีที่อยู่ที่กินเอาไว้จองได้เด้อตารางเมตรตารางว่าแล้วแต่
มีประมาณจักลูกครับในรอบๆนี่ลูกนิมิตนี่
ตัวนี้มันสิ 300 กว่าครับตัวนั้นมัน 200 กว่า
แจ่มใจใส่ศรัทธายกใส่เข่าเข่าใส่หัว
โอ้ทางนี้ 300 กว่า
ก็เป็นบุญเป็นพลาเด้
คณะหมอลำเด้
แถว
ทางในเท่าไหร่ครับทางใน
อทิศใต้ตั้งศาลา
ข้างในมัน
ลงชั้นพระคุณ
200 กว่าครับ
โอ
ท่านมีหมอง
บ่ได้
้
พัก
ร่วมกับลูกใหญ่
200 กว่า
ไปทั้งทิศใต้
โอ้คือมีซื้อคนติดไว้นั่นเพิ่นจองบ่ครับนั่น
ทิศใต้เดินไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อย
ครับ เนี่ยเราเพิ่นจอง
อย่านอนหลงเตียงโตเลยนะ
อ๋อเพิ่นจองลูกใหญ่
ครับ
อันลูกใหญ่ๆนี่จักเท่าไหร่ครับ
นะครับ
ครับเพราะว่าจะเป็น
ทำบุญ
สองว่าสอง
ฮะ
ขายลอตเตอรี่ถือรางวัล
ห้องน้ำ
สอง
ก็มีโอกาสได้
นะครับ
200,000 บ่
น้ำอะไร
ทำบุญแล้วก็
โอ้ 200,000
ฟัง
มา
บ่ครับลูกนั่น
กระทางแต่ไฟไหน
หรือว่ามีโอกาสได้
คือจองทำบุญ
บ่ไปทั้งคณะสลาม
ทำบุญก็เรียนเชิญเด้อ
อ๋อครับ
เฮาล่ะ
ทุกหม่องทุกบอน
ครับครับ
เสียเบาไป
เนาะ
คันลูกน้อยนี่เด้ครับ
ปักไว้ให้แล้ว แต่การจะน้ำกันบ่ไหลก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านหรือคณะกรรมการเพิ่น
ตัวนี้ สาม สามอัน 3,399ครับ
นะครับตั้งหมอลำ นะครับอำนวยความสะดวกซึ่งการหมอลำของเจ้าภาพต้องไปด้วยกัน
3,399 ต่อลูกโอ้ แสดงว่าเบิดรอบว่านี่ได้เงินเขาวัดหลายดินี่เนาะ
นะครับต้องไปด้วยกันย่างด้วยกัน
ครับ
ได้เงินทำบุญหลายเนาะเพราะว่า
นะครับกับท่านผู้ชมด้วย
มันหลายแหม
นะครับ
ตัวนั้นมัน 5,000
มือแรงที่มีความสุขกัน
บ่โอ้ทั้งในนั่น 5,000
นะครับมือแรง
ครับ
ทั้งนอกนี่ 3,000 บ่ครับเนี่ย
ที่มีความสุขกันทั้งหมอลำทั้งผู้
ครับ
3,000มานี่ทั้งในตัวนั้นนั่น 5,000
ชม ทั้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับ
ลูกใหญ่นี่ 200,000 บ่ครับ
เพราะว่าเป็นอย่างที่ว่าเจ้าหน้าที่มาหลายแต่บางอย่างคุณ
คือเขาบริจาคทำบุญเนาะครับนอกจองนี่แม่นบ่ครับอ๋อครับครับ
ตามประเพณีนะครับ ทะเลาะวิวาทบ่มีแล้วนะครับผมบ่เป็นห่วงเรื่องทะเลาะวิวาทอย่างคุณนี่บ่มีอยู่แล้ว
นี่แหละครับพี่น้องครับวัดยางกุด วัดยางกุดบ้านยางกุดตำบลหมากเขียบบ่ครับเนี่ย
นะครับโดยเฉพาะตำบลหมากเขียบนะครับ
ตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองเนาะ
ทะเลาะวิวาทต้องยกไปจังหวัดอื่นเพิ่น
อ๋อครับ
อ้าวว่าจะเป็นคุณแม่ อรุณเนาะคุณแม่อรุณดวนใหญ่ ร่วมบริจาคมา100 บาทเนาะคุณแม่สนิทอีกของวันอีก100 บาทขอบคุณแม่เด้อเดี๋ยวนี้คณะกรรมการกำลังเรียบเรียงให้